สวัสดีจ้าหนูหนู วันนี้ลุงเต้มีเรื่องสนุกมาเล่าให้ฟัง เกี่ยวกับเจ้าเหมียวตัวน้อยชื่อฟูฟู ฟูฟูเป็นแมวน้อยที่ซนมากๆ วันหนึ่งฟูฟูเห็นคุณพ่อกำลังผูกเชือกรองเท้า ฟูฟูอยากทำบ้างจังเลย ฟูฟูเดินไปคลอเคลียคุณพ่อ แล้วก็ร้องเหมียวเหมียว อยากผูกเชือกรองเท้าบ้าง คุณพ่อเลยสอนฟูฟู แต่เชือกเจ้ากรรมก็พันกันยุ่งเหยิงไปหมด ฟูฟูเริ่มงอแงแล้ว คุณพ่อเลยบอกว่าใจเย็นๆนะฟูฟู ค่อยๆทำเดี๋ยวก็เก่งเอง แล้วคุณพ่อก็สอนทีละขั้นตอน ช้าๆ ให้ฟูฟูทำตาม ในที่สุดฟูฟูก็ผูกเชือกรองเท้าได้สำเร็จ ฟูฟูดีใจมากๆ กระโดดโลดเต้นไปมา คุณพ่อบอกว่าเห็นไหมฟูฟูทำอะไรก็ต้องตั้งใจ แล้วก็จะทำได้แน่นอน วันนั้นทั้งวันฟูฟูฝึกผูกเชือกรองเท้าอย่างสนุกสนานเลยจ้ะ หนูหนูก็เหมือนกันนะ ถ้าอยากทำอะไรก็ต้องตั้งใจ แล้วก็พยายาม อย่าท้อแท้ แล้วหนูหนูก็จะทำได้ทุกอย่างเลยจ้ะ ไว้มาเล่าให้ฟังนะ